สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลล์มินทอโต้นะวันนี้ผมอยู่กับรถ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E Prerunner นะครับผมนะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะคันนี้เรื่องมาเป็นแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะพี่นะแล้วได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลย อ่าก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะผมขอฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะ อ่ามาเริ่มกันที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยนะครับผมนะคันนี้นี่มาเริ่มไฟหน้านะครับผมนะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะหรือเป็นไฟหลอดธรรมดานะเป็นไฟหลีดไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมนะจากโรงงานเลย และยังได้เป็นตัวหน้าล็อกโคหล่อๆแบบนี้นะครับผมนะรักกับกระจังหน้าสีดำแบบ piano black นะแล้วดูนะรักคิ้วโครเมียมแบบนี้นะสวยมากๆนะพี่นะคันนี้นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับผมนะนี่มาต่อที่รายละเอียดด้านข้างเลย นะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมนะครับผมนะจากโรงงานนะครับผมนะรักกับยาง Bridgestone เลย นี่นะครับ นะแล้วก็ดีดอกยางหนาๆแบบนี้ออกไปใช้งานได้ยาวเลยพี่ดูพวกขนล้อยังอยู่เลยนะ อ่าแล้วดูซุ้มล้อด้านในนะครับผมนะใหม่มากๆคันนี้เห็นไหม นะโช้คเชิร์กยังใช้งานนะไม่มีโตไม่มีแตกนะครับผมนะแล้วดูซุ้มล้อนี่ดูดูใหม่มากๆเลยไม่มีพวก คราบยางมะตอยให้เห็นเลยนะคันนี้นะ อ่ามาต่อกันที่นี่นะครับผมนะยังมีนี่โลโก้ Hilux มาให้แบบนี้นะพี่ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวที่กระจก มองข้างมาให้ด้วยนะครับผมนะนี่ เนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะเงาแบบนี้ไปเลยพี่ นะแล้วก็บันไดชายล่างนะครับผมนะซ้ายขวา ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะ อ่าแล้วมาต่อนี่รายละเอียดด้านในกัน นี่อันนี้นะครับคุมโทนด้วยกับสีดำนะครับผมนะคุมโทนด้วยกับสีดำเลย นะเป็นเบาะผ้าทั้งหน้าและหลังนะครับผมนะทรงดีๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ แอร์เย็นฉ่ำๆไปเลยนะครับผมนะแล้วก็มีที่ นี่วางแก้วได้แบบนี้นะครับผมนะใช้งานได้เลย อย่างเงี้ยนะ แล้วเกตด้านในก็ นี่สามารถเก็บของได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงประตูนะครับผมนะเห็นไหมว่านี่ไม่มีรอยซีดขาวหรือรอยแตกลายงานเลยนะครับผมนะดำๆแบบนี้เลยเม็ดองเม็ดอาร์อยู่ครบแบบนี้นะเม็ดอาร์เดิมจากโรงงานนะครับผมนะเพื่อรับประกันนะโครงสร้างหลังการขายของเรานะครับผมนะเราคัดสรรหาแต่รถดีๆมาให้คุณลูกค้านะครับ แล้วนี่ตัวตัวน็อตตรงประตูนะเห็นไหมว่าไม่มีขยับนะไม่มีรอยโดนประแจเลยนะพี่ นี่ นะน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะไม่มีรอยโดนประแจเลย และนี่ นะดูเม็ดอาร์ในส่งเม็ดอาร์นะครับผมนะเป็นเม็ดอาร์เดิมจากโรงงานเลยนะพี่นะเม็ดอาร์เดิม จากโรงงานแบบนี้เลยนะพี่นะรถสวยๆแบบนี้นะครับผมนะทางบริษัทออโต้ของเราคัดสรรมาให้คุณลูกค้าเลยครับผมนะนี่เราดูประตูฝั่งซ้ายไปนะเห็นไหมว่าเรามั่นใจได้นะฝั่งนี้นะไม่มีการตะแคงซ้ายแน่นอนเดี๋ยวมาชมในส่วนของ คนนั่งหลังกันบ้าง มาชมในส่วนของคนนั่งหลังกันบ้าง นี่พี่ นะเริ่มที่เม็ดอาร์คเลยนะครับเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับผมเห็นไหมว่า เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะเม็ดอาร์คนะครับผมนะ เป็นปั๊มตาจากโรงงานมาให้แบบนี้เลย เป็น เบาะผ้านะครับผมนะเห็นไหมว่าไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะหรือว่ารอยแตกตะเข็บของเบาะเลยนะพี่ นะแล้วก็ตรงกลางมีที่พักแขนหรือวางแก้วน้ำให้ด้วยนะพี่นะสะดวกสบายมากทั้งคนขับและผู้ที่โดยสารไปกับเราและด้านหลังก็มีที่เกี่ยวของให้ด้วยนะ ด้านหลังมีเกี่ยวของให้ด้วย อ่าเรามาชมในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างนะพี่ นะ นี่ไม้ดำมืดๆแบบนี้เลยนะครับผมนะไม่มีรอยคราบสนิมไม่เห็นเลยนะเห็นรูยางไหลใหม่มากๆเลยนะ แล้วพวกดูกันโคลนนะครับผมนะกันโคลนก็ไม่มีพวก รอยแตกหรือรอยฉีกขาดเลยนะครับผม นี่ซุ้มลงซุ้มล้อนี่ใหม่มากๆเลย นะนี่พี่ดูดูด้านหน้านะครับผมนะอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยคันนี้เป็นดิสหน้าดัมหลังนะครับผมนะเห็นไหมว่ายางดอกใหม่ๆแบบนี้เลยมาชมในส่วนของโครงสร้างโดยรวมฝั่งซ้ายกันบ้างนะพี่ นี่เป็นไง เหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยแล้วมาต่อที่ด้านหลัง นี่ฝาท้ายที่เปิดประตูนะครับผมนะที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะพี่นะแล้วก็มีพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามโลโก้รีโวสัญลักษณ์ตัว E อยู่ครับผมโลโก้ไฮลักอยู่โลโก้โตต้าอยู่ครบกันชนหลังมีให้แบบนี้เลยจากโรงงานเลยนะพี่นะ กันชนหลังมีให้แบบนี้จากโรงงานเลย แล้วก็ดูด้านล่างนะครับผมนะเห็นไหมยางลงยางไหลอยู่ครบเลยแล้วก็ ตัวเพลาขับนี่เห็นไหมว่าดำเมี่ยงเลย นะไม่มีพวกรอยสนิมเพราะคันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักเลยนะรถปีสิบแปดนะครับผมนะเลขไมล์แสนสองถือว่าผ่านการใช้งานค่อนข้างน้อยนะ ค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบตามปีนะพี่ แล้วดูโครงสร้างด้านขวากันเป็นไง นะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ามาต่อที่ซุ้มล้อด้านใน ฝั่งขวากัน เห็นไหมว่าเนี่ยดำแบบนี้เลยนะครับผมนะเลขกระทรงคัสซี มีนะครับผมนะว่าร้านเรารับประกันนะครับผมนะไม่มีการตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับผมนะ รถดีๆรถคัดเกรดเอนะครับผมนะเราจัดมาให้กับคุณลูกค้าของเราที่ไว้ใจออกรถกับทางทอโต้นะพี่ นะดูมาดูฝั่งขวากันมั่ง นี่นะฟิล์มเพิ่มใหม่เลย นะตรงประตูไม่มีรอยฉีกขาดแล้วแต่รายงานแล้วตรงนี้เห็นไหม โอ้นุ่มๆเลย นะมาดูเบาะฝั่งขวากันบ้างนะครับผมนะเบาะฝั่งขวาเห็นไหมทรงดีๆแบบนี้ทรงไม่เสียเลยนะ ทรงไม่เสียเลยนะ นี่ทรงสวยมาก นะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์กันบ้าง นี่นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะรับประกันเลยรถเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะเม็ดอาร์อยู่ครบทุกจุดนะเม็ดอาร์อยู่ครบทุกจุดนะครับผมนะขึ้นลงสะดวกมีที่จับให้นะครับผมนะจะขึ้นจะลงสะดวกสบายนะผู้โดยสารของเรานะครับ นี่แล้วมาดูนี่ในส่วนของบันไดฝั่งขวากันบ้างเห็นไหมว่าไม่มี ไม่มีแตกรายงาน ไม่มีแตกเลยนะ หรือว่าฉีกเลยนะ บอกแล้วว่าคันนี้นะครับผมนะสภาพอยู่ครบ ครบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะออกไปพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช้งานได้อย่างเดียวเลย นี่มาดูในฝั่งของขับกันบ้างนะครับผมนะ อ่านี่ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะฝั่งขับเป็นแบบออโต้นะระบบ center lock มีให้แบบนี้เลย นะแล้วยังนี่ระบบเซน แล้วตอนนี้เป็นตัวปรับพับกระจกไฟฟ้านะตอนนี้ปรับกระจกไฟฟ้าด้านในนะครับผมนะได้องศาตามที่เราชอบ นะแล้วก็คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบรีโมท นะคันนี้พวงมาลัยนะครับผมนะ multi นะฝั่งซ้ายนะครับผมนะแล้วก็ นี่เลขไมล์เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้นะครับผมนะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับผมนะเลขไมล์แท้นะครับผมนะรับประกันหลังการขายด้วยนะอันนี้นะ อ่าแล้วก็ได้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีให้แบบนี้เลยนะแอร์อนาล็อกนะครับผมนะแอร์เย็นฉ่ำมากบอกก่อน นะพวกหัวชาร์จแบตอะไรมีมาให้นะครับผมนะแล้วก็ได้พร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ปลอดภัยสุดเลย และมีทั้งระบบ Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยนะครับผมนะเบรกมงเบรกมือนะครับผมนะแล้วก็นี่ ตัวนี้จะเป็น ที่พักแขนนะครับผมนะหนาๆเลยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างอ๋อลืมให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คฝั่งตรงประตูนี้กันบ้างนะครับผมนะเห็นไหมว่า เม็ดอาร์คเรียงแบบนี้นะครับผมนะลูบไปไม่มีสะดุดมือนะครับผมนะไม่มีแบบว่าบาดมือเลยเพราะนี้เป็นเม็ดอาร์คจากโรงงานเดิมๆเลยนะครับผมนะเป็นปั๊มตามาจากโรงงานเลย นะแล้วดูนี่ดูฝั่งขวากันบ้าง ดูล้อหน้าฝั่งขวาบ้าง หมายว่าใหม่ๆแบบนี้ออกไปใช้งานได้เลยนะพี่นะออกไปไม่มีเขินแน่นอนนะครับผมนะออกไปไม่มีเขินแน่นอนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับพี่ นี่ครับเป็นไงบ้างนะครับผมนะดูเนี่ยห้องเครื่องนะครับผมนะเห็นไหมตัวตัวเครื่อง ไม่มีพวกแบบว่า น้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับผมนะรถใหม่มากๆนะครับผมนะนี่เห็นไหม นะไม่มีพวกรอยมันเยิ้มเลยนะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้กันไปเลยนะแล้วก็ดูชุดคันหน้านะครับผมนะเห็นไหม นี่ไม่มีแกะนะครับผมนะชุดคันหน้าไม่มีแกะเลย นะรถไม่เคยแกะนะครับผมนะคันหน้าเดิมตัว L ยังอยู่ ตัว R ยังอยู่ เรามาไล่ที่ฝั่งซ้ายก่อนเลย นี่โบตาเครื่องไว้อยู่นะเสียงเครื่องเดินเนียนๆเลย นี่เห็นไหมว่าเพจนะครับผมนะไม่ยับนะครับผมนะผิดเรียบๆแบบนี้เลยแม้ทั้งฝากระโปรง นี่ดูฝาโปรงยังไม่เคยแกะเลยนะครับผมนะไม่เคยทำสีเลย แล้วก็ดีดู เห็นไหมน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับผมแผ่นกันความร้อนมีให้นะครับผมนะเม็ดอาร์ตที่ฝากระโปรงมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะพี่เนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะเดิมจากโรงงานแล้วก็ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะมีพวกสติ๊กเกอร์พวกข้อควรระวังมาให้อยู่ นะเราดูฝั่งขวากันบ้าง นี่พี่ดูไงน็อตไม่มีขยับเลยนะพี่นะแล้วรีฝาโปรงแท้โตต้าเลย ตีตาโตต้ามาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วดูน็อตทุกตัวนะครับผมนะด้านหน้าน็อตไม่เคยแกะนะต้องบอกแบบนี้ด้านหน้าน็อตไม่เคยแกะเลย นะแต่ผมขออนุญาต ปิดฝาโปรงสักครู่นะพี่นะ งานบ้างครับผมนะ คันนี้กับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E Prerunner ปี สองพันสิบแปด นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะ อ่า ถ้าคิดดีๆฟรีดาวน์นะครับคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่แพงสักบาท ไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกล เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน เรามีการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านนะครับผมนะหากสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม สี่ หนึ่ง ผมเซลมินนะครับผมนะ พร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ